ริวอาทิตย์ ขอโทษ อั้ม หลังแซะเรียกอีดำตับเป็ดรับสนิทกัน ถูกพูดถึงหนักมากสำหรับคลิปในแอปพลิเคชัน TikTok จอห์นวิทขีดล่างชูวิกที่ได้ออกมาโพสต์คลิปที่อดีตพระเอกดังยุค เก้าสิบ ริว อาทิตย์กล่าวถึงนางเอกซุปตาสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อโดยแซะว่านางเอกดังทางช่องเจ็ดเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิง เขาเรียกว่าตัวแม่หรือแม่อ้ำถ้ามอรังสิตเราเรียกอีดำตับเป็ด เดี๋ยวมันดูไลฟ์สดมันจะต้องด่าแน่เลยอีฮีเอ็กมือเอ็กมาด่าอีดำได้ไงเดี๋ยวนี้กูกินกลูต้า กูฉีดวิตามินซีกูร้อยไหมงามเด่นเลิศสถานปฐพี งานนี้เลยทำให้หลายคนออกมาต่อว่าหนุ่มริวว่าน่าเกลียดที่ว่าสาวอ้ำแบบนั้น และขอให้หนุ่มริวอย่าทำแบบนี้อีก บ้างก็บอกว่าไม่โอเคเลยเป็นต้น ล่าสุดรายการทางอมรินทร์ทีวีได้ไปสัมภาษณ์ริวและเจ้าตัวก็เล่าว่า ผมฝากขอโทษอั้ม และแฟนคลับคุณอั้มด้วยที่อาจจะไม่รู้ว่าผมแบบรู้จักกัน เรียนที่เดียวกันเข้ามหาลัยที่เดียวกัน ปีเดียวกันเรียนที่แห่งเดียวกันก็อยู่ในกวนที่ชิดกันตอนที่เป็นกระแสข่าวที่ผมขายของกลางตลาด คนไร้บ้านอะไรแบบนี้อั้มยังฝากกระซิบกับเพื่อนสนิทจะช่วยเหลืออีริวยังไงดี ก็ขอบคุณมาก แค่นี้ก็ดีใจแล้วขอโทษขอโพยก่อนทิ้งท้ายบอกอั้มว่าไม่มีอะไรเด้อ หลังจากหนุ่มริวพูดไปหลายคนที่ดูข่าวก็ขอให้หนุ่มริวไปรักษาตัว บ้างก็บอกว่าป่วยแน่นอน บ้างก็บอกว่ารักริวแต่ไม่ไหวนะ ต้องอย่ากวนและหลุดแบบนี้อีกเป็นต้น